และวันนี้ถือเป็นวันแรกนะคะของการทดสอบการระบายน้ำผ่านกรุงเทพมหานครในฝั่งตะวันตกค่ะซึ่งตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงขณะนี้ก็พบว่าภาพรวมการทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งแม้ว่าจะมีฝนตกในบางส่วนของพื้นที่ก็ตามที่มีการทดสอบการระบายน้ำนะคะแต่ก็ถือว่าไม่ส่งผลกระทบกับประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะขณะที่ทางเจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าจะนำปัญหาการระบายน้ำในวันนี้ไปปรับแก้ไขในการทดสอบการระบายน้ำฝั่งตะวันออกในวันที่ 7 กันยายนนี้นะคะติดตามได้จากรู้ทันน้ำกับคุณจันทิมาศิลชาติค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรู้ทันน้ำ Water Watchdog ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยค่ะ ผ่านไปด้วยดีค่ะสำหรับการทดสอบการระบายน้ำผ่านกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกของรัฐบาล การทดสอบในวันนี้พบว่าสามารถเพิ่มการไหลของน้ำได้เร็วขึ้นและสะดวกขึ้นตามที่คาดไว้ค่ะ การทดสอบการระบายน้ำผ่านกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกในวันนี้ที่คลองทวีวัฒนาซึ่งเป็นคลองแนวเหนือใต้ขนาดใหญ่ของกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันตกทำให้เห็นประสิทธิภาพการระบายน้ำที่มีเพิ่มขึ้นจากปกติน้ำมีการเคลื่อนตัวต่อ 1 วินาทีที่ 28-30 เซนติเมตรแต่ในการทดสอบพบว่ามีการเคลื่อนตัวเร็วขึ้น 1 วินาทีใช้เวลาเพียง 15 เซนติเมตร การทดสอบมีความเรียบร้อยดีเจ้าหน้าที่ได้เฝ้าติดตามการไหลของน้ำพร้อมทั้งประจำจุดเครื่องดันน้ำและเครื่องเดินทุกจุด สำหรับการทดสอบการควบคุมระดับน้ำคลองสายหลักในวันนี้ได้เดินเครื่องสูบน้ำที่สถานีสูบน้ำคลองชักพระสถานีสูบน้ำคลองมอนสถานีสูบน้ำคลองบางกอกใหญ่สถานีสูบน้ำดาวคะนองและสถานีสูบน้ำคลองพญาราชมนตรีรวมทั้งปิดประตูระบายน้ำแนวคลองมหาสวัสดิ์ การทดสอบการระบายน้ำยังต้องตามกันต่อในวันที่ 7 กันยายนนี้ที่จะมีการทดสอบการระบายน้ำผ่านกรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกอีกด้านหนึ่งของกรุงเทพมหานครค่ะ สารคดีสั้นหนึ่งน้ำใจเดียวตามรอยพระราชดำริวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูแนวทางตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการแก้ปัญหาน้ำค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยในปัญหาปริมาณป่าไม้ลดลงเป็นอย่างมาก จึงทรงพยายามค้นหาวิธีนานาประการ ที่จะทำให้ปริมาณป่าไม้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงและถาวร ด้วยวิธีการที่เรียบง่ายและประหยัด พร้อมทั้งส่งเสริมระบบวงจรป่าไม้ในลักษณะอันเป็นธรรมชาติดั้งเดิม จึงพระราชทานพระราชดำริหลายวิธี ทั้งการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก คือทิ้งป่าที่มีอยู่แล้วให้เติบโตตามธรรมชาติ ปลูกป่าในที่สูง โดยใช้ไม้ที่มีเมล็ดขึ้นไปปลูกบนพื้นที่สูงให้ขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ ปลูกป่าต้นน้ำลำธาร และการปลูกป่าทดแทน ซึ่งเป็นแนวทฤษฎีการพัฒนาป่าไม้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานมรรควิธี ในการปลูกป่าทดแทน เพื่อคืนธรรมชาติสู่แผ่นดิน ด้วยวิธีทางแบบผสมผสานกันในเชิงปฏิบัติ ดังพระราชดำริตอนหนึ่งว่า การปลูกป่าทดแทน จะต้องทำอย่างมีแผน โดยการดำเนินการไปพร้อมกับการพัฒนาชาวเขา ในการนี้ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ชลประทานและฝ่ายเกษตร จะต้องร่วมมือกันสำรวจต้นน้ำในบริเวณพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อวางแผนปรับปรุงต้นน้ำและพัฒนาอาชีพได้อย่างถูกต้อง
ยังมีอีกหนึ่งช่องทางในการเกาะติดสถานการณ์น้ำนะคะ รอบรู้กับสบอช.ในวันนี้ จะพาไปติดตามสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำต่างๆ จากกล้องวงจรปิดของสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติกันค่ะ
คุณผู้ชมที่อยู่ทั่วประเทศและมีระบบอินเทอร์เน็ต สามารถร่วมติดตามและตรวจสอบสภาพน้ำขึ้นน้ำลงไปพร้อมๆกับรัฐบาลได้ ด้วยการคลิกเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ www.npmwf.com ด้านซ้ายมือจะมีข้อความต่างๆขึ้นมา คุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่สถานการณ์น้ำและเข้าไปที่ CCTV จุดสำคัญ คุณผู้ชมก็จะเห็นระดับน้ำในลุ่มน้ำต่างๆ ทั้งภาคเหนือและภาคกลาง ตัวอย่างเช่น กล้อง CCTV ท่าน้ำกรมชลประทานสามเสนตอนนี้ระดับน้ำยังอยู่ที่เส้นสีเขียว นั่นหมายถึงปกติครับ หรือที่ปากแม่น้ำปิงจะเห็นระดับน้ำในแม่น้ำมีเพียงครึ่งเท่านั้น เช่นเดียวกับสถานีบางบาน ระดับน้ำยังมีอยู่แค่ครึ่งแม่น้ำ แม้สีของน้ำจะขุ่นและไหลแรง นั่นก็เป็นผลมาจากระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับการตรวจสอบระดับน้ำด้วยตัวคุณเอง วิธีง่ายๆแบบนี้นะคะ จะทำให้คุณได้รู้ทันน้ำไปพร้อมๆกับเราได้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ